อ่าเมื่อนี้ครับก็จะพามาชมตลาดหลักสองอีกนะครับ เมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับนี่ครับเริ่มตั้งแต่แม่ค้าขายละขายมันหนึ่งเนาะแม่ค้าเนาะของหวานพี่นะครับ อ่ะจะพากันยังไปชมข้างในนะครับ บรรยากาศ ทางเขาด้านนี้นะครับ มีหอดร้านยิบผ้านะครับนี่ สมัยอ้าวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดหลักสองนะครับ ตลาดหลักสอง เมืองท่าแขกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ คึกคักดีนะครับ ผู้คนมาจับจ่ายซื้อของกัน นี่ครับทางนี้แม่ค้าขายขนม ขนมเนาะแม่ค้าเนาะขนมนี่มีแต่อันงามๆนี่คือผู้ขายละ <laughs> อ่าทั้งพี่ปลาเด้อร้าเด้อทั้งพี่เด้อ พี่แม่พี่เรากำลังเอาน้ำให้ปลาบ่แม่
นั่นน่ะ
เออแม่ละเต้ ปลาหลายนะครับทั้งนี้นี่ครับลูกค้ามายืนหาสับหลาบ <laughs> หาซื้อปลาบอกโอ้โลละอะไรปลานิ่นน่ะแม่ค้า
โลหนึ่งห้าสิบ
ห้าสิบพันอ๋อครับครับตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆงามๆมาครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดหลักสองเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ มาทางนี้คนผู้จบผู้งามเพิ่นกำลังเลือกเบิ่งหยังอยู่นั่น ฮะ สบายดีเป็นยังไง <laughs> ดังขึ้นแล้วบ่คุณมือนี่ <laughs> เห็นในคลิปเพลงนี่ครับสาวเทพคนสวยนะครับเพิ่นได้แสดงมิวสิกเพลงเลยนี่ คนผู้จบผู้งามแห่งตลาดหลักสอง ทางนี้เด้คือสั่งขายสำบายแต่สาวนี่ <laughs> นั่งขาขาไกลอันก็เอ่อตะแคร่อยู่ หาเบิ่งบรรยากาศนะครับทางนี้ครับ ขันหมักเบงเด้อทางนี้ก็ได้ขันหมักเบงผักมีซีใบต้องมาทางนี้เนาะแม่เนาะ นี่นี่มาทางนี้ นี่นี่นี่ทางนี้กับผักคือกัน ทางพี่อาหารพื้นบ้านแท้เนาะแม่เนาะพี่ละจักเรากำลังแกะกำลังอะไรอยู่นี่เอา มาซื้อซอย ซื้อซอยแล้วได้เด้อพี่คนนี้ทางนี้เพิ่นก็แกะคือกัน อืมบ่ได้หยุดเศร้าตีนเศร้ามือเนาะแม่เนาะ นี่ ทางพี่หน่อไม้มาใหม่ๆสดๆเนาะแม่ค่ะ ปลาดุกโอ้ปลาดุกหน้าเด้เนาะเป็นปลาดุกหน้าเด้นี่ปลาคอ โลจักโลโลละจักพันละปลาดุกหน้านี่โลจักหมื่น นี่ไหมค่ะ
โล
เป็นถ้วยบ่
โลละแสน
ถ้วยละแสนโอ้นี่ครับ
แสนกีบเลยนะแสนบาท
อืมปลาคอนี่ครับ คักนี่ เนาะนี่ อาหารพื้นบ้านแท้วางกับพื้นเลย ปูอย่างอันนี้
ปูหน้าปูแดง
ปูแดงแดงฤทธิ์ นี่บอกเขาว่าปูแดงปูแดงนะ
นั่น
เราขายเป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วเราจุ่มใส่กันเรียบเรียบร้อยนะครับจุ่มเท่าไหร่ละไม่ค่านี่
สามสิบ
สามสิบพันนี่ครับใครไม่เคยกินก็มาสืบไปเด้อมาเด้อมาสืบไปลองเมืองเด้ออยู่ตลาดท่าแขก ตลาดหลักสองเมืองท่าแขก เอาทางนี้สุดแล้ว สุดแล้วสุดแค่นี้ครับทั้งพุ่น ยังได้ไหมค่ะขายดีอยู่บ่ พอได้ขายอยู่แล้วนั่งยิ้มอยู่อาหารสินค้าละหลายอย่างได้ผลครับ มาได้ที่ตลาดหลักสองนะครับ อันนี้พวกไม่แปลกบ่ อ้าวจามเอ็นเนาะท่านพี่เนาะเนี่ยค่ะ
จำเอ็นจำเอ็น
อ้าวฮ้อนบันไดก็ได้ฟิงละไฟเนี่ยเอา
แม่น
เอออดเอาละฮ้อนบันไดก็ต้องฟิงละแม่นบ่
สองพันกีบสองพันกีบ
สองพันกีบสองพันกีบมาได้เลยนะครับจามเอ็นแล้วนี่อยู่ตลาดหลักสองเด้อนี่ครับ
เด้อแซ่บแซ่บเด้อแม
นี่สาวนี่เรากำลังซื้ออยู่นี่
่
<laughs> อ้าวให้ขายได้ดีไหมค่ะจะโชคให้มันทั้งพี่ก็กำลังนำเงินจ่ายกันอยู่จ่วยๆอยู่พี่ <laughs> เป็นซื้ออันใส่กรอกเนาะทั้งพี่เนาะ
ใส่กรอกแซ่บ
อ่าใส่กรอกแซ่บเมืองท่าแขกเด้อ มามามา บรรยากาศตลาดหลักสองนะครับเมืองท่าแขกเฮานี่ครับบรรยากาศ
ลงก่อนลงก่อนผสม
ช่วงนี้ ช่วงบ่ายสองบ่ายสาม อ่าผู้คนก็ยังบ่มาหลายปานใดนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปนะครับนี่ครับทั้งนี้กับผักมีซีใบผู้สาวทั้งนี้ว่าขายผัก <laughs> แม่นอยู่บ่ ผู้สาวอยู่บ่ <laughs> สาวยังเจ้าล่ะ สาวนี่ ซื้อยังกับเจ้า สาวปู บ่ อ๋อนี่ครับสาวปูคนผู้เจ้าผู้งามได้แล้วมาขายผักครับนี่ผักเราหลายอย่างได้เนี่ยฮะมาอุดหนุนแล้วได้ได้อยู่ตลาดเมืองท่าแขกนี่ตลาดหลักสอง ซีนหมูก็มาได้ทั้งพี่แม่ค้ากำลังคำจ่วยอยู่ทั้งพี่ <laughs> ละเมื่อยนั่งหลายทานละพริกหลายทานละเนาะ อันนี้เนื้องัวบ่นี่
แม่น
เนื้องัวเนาะซีนงัวนี่ทั้งนี้ อ่ะมาได้ครับ ตลาดหลักสองทั้งนี้มันยังใส่กรอกไหมค่ะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับนี่
แม่น
ประเด็ดเป็นมัดจังไดไปวะโอ้
อืม
ยาวๆเลยตัวนี้
กะปิกะปินั่นแหละ
ขายขายจังไดเลย
โลหนึ่งแสนสามสิบพันกีบแม่น
โอ้ขายเป็นโลเนาะ ขายเป็นโลเนาะนึกว่ามันขายเป็นอันเป็นอัน เอาเอาให้โชคให้หมานไหมค่ะ อ่าก็ได้ของหลายแต่เจ้าลุงตุงนั่ง <laughs> เต็มไม่เต็มมือ บรรยากาศขายเนื้อหมูทั้งพี่ได้ไหมค่ะทั้งพี่พี่ผู้ยิ้มงามๆ <laughs> ขายโลละจักพัดจักจักหมื่นจักกีบแล้วไหมค่ะ
โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
เนี่ยก็ถืออยู่เออท่านถือกว่าเซโน่อยู่ <laughs> เซโน่แปดสิบพันได้ละ
อ๋อ มันมีหลายราคา
อืม บอกมีอะไรราคาบ่
โดย
อืมนี่ครับมาอุดหนุนเราได้เด้ออยู่ตลาดหลักสองนี่ครับ โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน อ่าโอเคให้โชคกันมาไหมค่ะเอ้ยทั้งพี่กับประเภทเส้นเนาะแม่ค่ะเนาะ อ่าผู้ใดบ่มีเส้นมีสายกับมาฝากมาซื้อน้ำเหล้าพี่เราจัดให้
ได้สิ้นจ้ะ
เอออยากได้เส้นหยังมักเส้นข้าวปุ้นหรือเส้น เส้นข้าวเปียกเนาะแม่ค่ะ
จัดให้
คันว่าบ่มีเส้นมีสายกับฟ้าวมาเอานี่ น้ำเหล้านี่ตลาดหลักสองนี่
เด็กสิ้น
เออถ้าอยากเป็นเด็กเส้นมา <laughs> ไปทางใดเนาะ <laughs> ของเนาะทางนี้นะ อะไรนี่ <laughs> ออกช่องได้แล้วว่า <laughs> ว่าพอเต๋อบ่ อ่ามื้อนี้ออกช่องคนล่าฝันเด้อ นี่ครับแม่ค้าผู้สาวขายผักทางนี้แล้วผู้จบผู้งามสาวอย่างน้อยนี่ชื่ออย่างน้อ
<laughs>
ฮะ
ชื่อนาง
สาวนางโอ้คนชื่อนางหลายเนาะอยู่สปป.ลาวนี่แบบมีแต่ผู้งามพร้อมเด้อชื่อนางชื่อหลาน้อยนี่ประมาณนี้นะอ่ะไปช่วงให้หมันเด้อสาวนางเด้อนี่ครับเราขายผัก ต้นบักแตงนี่นะครับที่ตลาดหลักสองนะครับมาอุดหนุนเราได้ครับผู้ใดจะเห็นแล้ว นะครับ บรรยากาศนี่ครับ อาหารทะเลก็มีเด้อปลาหมึกกุ้งเนาะแม่ค้า เด้อ ปลาทูมันบ่มีทะเลมันบ่ติดทะเลเพิ่นก็มีอาหารทะเลขายอยู่เด้ออ่ามันอยู่ไกลทะเลก็ได้เนาะ
ตายมากก็บ่ได้เอาแก้ขี้ดังเนาะ
โอ้ย มาแกะตอนหากล้องหันไปพอดีบ่
อืมพอดีเลย
โอ้ย
ตายมากก็บ่ได้มาแก้ขี้ดังเนาะก็เลย
<laughs> อ้าว อ้าว โอ้แม่ค้านี่เรากำลังนับทุนไว้แล้วแม่นบ่ นับทุนไว้แล้วเดี๋ยวท่านเป็นกำไรแม่นบ่พุ่นพักเราหลายได้อพุ่น มาอุดหนุนเราได้นะครับเสียแบบสแกนจ่ายบ่บ่ถือเงินมากก็ได้เนาะแม่นบ่แม่ค้า นี่มาได้ครับตลาดหลักสอง อ่าทั้งนี้อย่างกันเนาะคือหลายคนเดี๋ยวเนาะซุ่มแซวกันเดี๋ยวเนาะซื้อบักม่วงติโอ้สวัสดีกินหอมไม่ห้วยคนนี้มีแต่ผู้สาวมาซื้อบักม่วงมาแต่บ้านใดเนาะผู้สาวเดี๋ยวเนาะ
มาจากบ้านตึง
บ้านตึงโอ้
มาแต่ยมราช
มาแต่เมืองยมราชพุ่นน่ะ
แม่
โอ้มาไกลเติบสันหกสิบเจ็ดสิบโลพุ่นน่ะ อ้าวพากันเลือกเอา <laughs> นี่ครับ ชมบรรยากาศตลาดหลักสองนะครับ มื้อนี้ มีโอกาสได้เข้ามาอีกเทื่อนึง เบิ่งบรรยากาศ นะครับเน้นในเบิ่งบรรยากาศอ้าเป็นจังไดเป็นจังไดเนี่ยแม่ขายดีบ่ พอได้ขายอยู่อันนี้ผักหอมเนาะ นี่ครับทางนี้ก็บักบักกะทันบ่ คือบักกะทันน่ะใหญ่แท้
ไข่
ม่วงไข่
ไข่ นี่ละม่วงแก้ว
ม่วงแก้ว ม่วงไปเลยอันนี้คือน้อยใหญ่ม่วงมัน เอ้าคือม่วงมันบ่แม่นของเจ้าแต่ซั่นน่ะ <laughs> ม่วงมันแล้ววะ มันใดเนาะบัดนี้เนาะ อ่าให้โชคให้หมานไหมค่ะ
อ้าว
ครับผม
ขอบใจหลาย
ครับครับครับเดี๋ยวรีวิวให้ ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมกันว่าตลาดหลักสองเนี่ยเป็นจังได๋คึกคักดีบ่ นี่มาทางนี้ นี่หยังละเนาะสังเนาะหยังมันไหมค่ะเนาะ
โนสาร
นอสารเนาะนอสารนี่ นี่ครับเราแกะใหม่ๆนี่ใหม่สดทุกวันเนาะแม่ค่ะแต่เก่าแน่ก็แต่แม่ค้านี่ละ <laughs> ผู้เก่าขายอยู่นี่ <laughs> เนาะแม่ค้าทางนี้แล้วก็นอหยังล่ะเนาะหน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้หยังล่ะ
หน่อไม้ไผ่
โอ้หน่อไม้ไผ่นี่นะมาใหม่ๆเด้
ไม้ไผ่ป่า
มาใหม่ๆเด้ครับนี่ครับสดๆเลยเนาะ
ใหม่สดๆเลย
นี่ครับทั้งผู้สาวบ่ผู้ขาย
สาว
นั่นเบิ่งเอาตัวเบิ่งบ่แพ้บ่พลาด ผู้สาวยังมาเบิ่งคนผู้งามๆนี่แม่นโลด เอ้า นอสารพร้อมบ่ผู้สาว
หน่อสาร
อืมผักพร้อมบ่มีหลายอย่างหุ่นนี่ก็มีอันนี้หวายบ่
สาร
นอสารคล้ายๆกับหวายเนาะ ไปต้มซะก่อนอยู่บ่เฮือแกง
ต้มก่อน
ทำบ่ต้มเด้ ผม
ขม
บ่ <laughs> คือวายละติอ่าสาวหยังเนาะชื่อเจ้าเนาะ
ฮะ
สาวหยัง
ซาวซาวมี
สาวหมีครับสาวรัศมี บ่ ว่าแม่นรัศมีดอก
รัศ
ชื่อหมีซื่อๆถูกต้องบ่
รัศมีอะไร แม่นเลยแม่น
นั่นคาดเดาไปซื่อดอกว่าคือสิแม่นหวะสาวรัศมีเอาให้ขายดีๆเด้อสาวหมีเด้อ นี่บักกะทันแล้วก็มีอีกแล้วเจ้านี่ก็ได้ <laughs> พุทรานมสดแม่นอยู่บ่ <laughs> หมักม่วงครับหมักม่วงหมักม่วงปลาหมักม่วงเอียงของม่วงไข่ของเขาเอิ้น
มะม่วงไข่
เออ
มีขมอะไร
นี่ปลา
โอ้
ปรากฏ
กระเสื่อม
ปรากฏว่า
ไป
นั่นแต่แต่แม่ค้าก็ยังหลงได้บัด
ไปเออประพันธ์ไม่ค่าเมาแดก
ปลายังก็
ประพันธ์
ปลาพัน อืมแม่ค้าแล้วก็ยังจื่อซื้อบ่ได้
เมาแดดกะหามาฮอต
มันฮ้อนเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นกะหา
หลังคาสังกะสีมันบ่มีลมเข้ามาพร้อมเนาะ
ขับรถกะหามาฮอตและเมาแดด
เมาแดดแน่ โอ้ปลาเจ้าติดิ
ราคาสูงๆเลยป่ะ
จะไปไปงมมาใหม่ๆตัวนี้ <laughs> โลอะไรเลย
หกสิบเป็นกีบ
หกสิบพันกีบโอ้ยพอซื้อเราได้โลละประมาณ
ซื้อพี่เพิ่นมาซื้อสวยเลยตัวบางใหญ่ได้
โอ้ยอยากซื้อซอยอยู่ผมผมจะกลับไทยพุ่นนะ โลละ
หกสิบเป็นกีบ
หกสิบพันกีบถือโลละร้อยครับตีเป็นเงินไทยโอ้ยถ้ามันอยู่บ้านไปซื้อแล้วแหละ อืมปลาร้านใหม่ใหม่เอาให้โชคให้หมานครับแม่ค้า ว่าจังใดแม่ค้าทั้งนี้ขายผักอิหยัง เออ ขายดีบ่ ขายดีนี่คืออิหยัง แม่หยังอันน่ะ
กบเลี้ย
เขียดโม่เจ้าบ่
งกบเลี้ยงกบนา
บอกว่ามันเขียดโม่ใหญ่ <laughs> เขียดโม่ก็ตัวใหญ่แท้ อันนี้อันนี้ กบหน้าแท้เนาะ
กบนาเท่เลย
นี่อันนี้กบเลี้ยงแล้วบอกเลยเรื่อยเสียอันใดอันนี้โลละใดกบเลี้ยงนี่
โลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบพัน อันนี้เด้โลละใด
โลเจ็ดห้า
แสนห้านี่ครับ มาทั้งพี่มาพอผู้สาวอีกแล้วสองคนนี้ ได้อย่างหลายอย่างแล้วบอกผู้สาว โอ้ยแต่แซ่บแต่โอ้ยแต่อยากไปกินน้ำเถอะเนาะ
เอามือฝากยาย
มาฝากยายอยู่บ้านได้ก่อน
อยู่ยมราช
ยมราชสิคือได้มาซื้อไก่แท้ตลาดยมราชว่าคักบ่
มันกะคัก
เออมาธุระติ อ่านี่ครับผู้สาวมาแต่ยมราชเด้อนี่ มากระทันใหญ่แล้ว
อันใหญ่
<laughs> มากระทันใหญ่แล้วบอกหัวขวน <laughs> หมักม่วงปลาเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
อืม อ๋อ
หกสิบเพิ่งนะจ๊ะ
นายเนี่ยเราขายแต่ปลาอย่างเดียวตัวนี้เราบ่ขายอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมึงได้ผล
ขายปลาน้ำคลอง
ปลาน้ำของพร้อม บ่เป็นปลาน้ำอย่างอื่นน้ำเทกับบ่แม่นน้ำของอย่างเดียว
อันตัวน้อยเอา
นั่นเอาแม่เราเสียแถมให้นั่น
เอาแล้วของแก
เออของแถมเอาแล้วเนาะเราจังได โอ้ ปลาอย่างก่อนเขาเอื่นปลาอย่างก่อน
ตอนนี้ไม่ได้มาเลย
ปลาปาก อืมนี่ครับ นี่แต่ตัวใหญ่ๆครับตัวละโลตัวละโลกว่าโล ตัวเกือบโล อ่ะมาได้ครับตลาดหลักสอง นี่ครับ ปีเล่าปีเล่านี่ ปีเล่าปีสองพันสิบสี่แล้วว่า บ่แม่นปีสองพันสิบสามเด้ <laughs> ปีสองพันสิบสามนั่น มันเป็นมันเป็นปุ๋ยไปแล้วเนาะแม่ค้า อ่าให้ขายได้ดีไหมขาย
เออให้รับตื้มให้เอา
ให้ดี อ่ะชมบรรยากาศ เออ บรรยากาศตลาดหลักสองนะครับอ้าว ขายดีดีไหมขายเอ้ยทั้งพี่ก็เอาทั้งขายทั้งเบิ่งคลิปเดียวเบิ่งโทรศัพท์ไปพร้อมเบิ่ง YouTube ไปพร้อมเนาะแม่ค้าเนาะ ขนาดเล่าสบายขนาดนั่ง <laughs> สั้นหัวเขา <laughs> ขายสบายเลย <laughs> นี่ครับแม่ค้าตลาดหลักสองอยู่แบบสบายแต่ว่าฮ้อนเอาแต่จักหน่อยเนาะ มันบ่มีทางลมเข้ามา เอาให้โชคให้มานได้แม่ค้าเอ้ยทั้งพี่กับหน่อไม้ หน่อไม้เรามันไม่ไม่สดๆเลยเนาะแม่ค้า นี่ อ้าวทางนี้กำลังค้นหาอย่างเนาะแม่ค้าเนาะ <laughs> เอาพี่เห็ดหูหนูหูสร้างเรามีเด้อทางนี้เด้อจัดเป็นชุดให้เรียบร้อยเนาะ
โดย
ชุดเท่าไหร่แม่ค้า
สิบพันกีบ
สิบพันกีบหนึ่งโอ้ยพอซื้อให้เล่าเนี่ย โอ้ยมัน
มาอุดหนุนค่อยแน่
แต่มันอยู่ใกล้บ้านจะซื้อไปอยู่ อันนี้พอดีอยู่นี่ นั่งเรือข้ามไปพูดอีกอยู่ หมาก
ซื้อซอยแน่
ม่วงหมักม่วงหมักม่วงหมักแตงเนาะอ้าวแม่ค้ากับ
นี่เด้เอาบน
กำลังเล่นเกมอยู่แม่ค้าก็ได้ <laughs> บ่แม่นแต่เด็กน้อยได้เล่นแม่ <laughs> ผู้ใหญ่ก็เล่นคือกันได้เกมมันเด้อ
ผู้เฒ่ากระลิ่นบ่
<laughs> เออผู้เราก็เล่นเอาเอาเข้าไปแม่ค้าเอ้ยขาเวลาถ่าลูกค้าเนาะ เอาไปเลยตามสบาย เออได้ได้จะมีความสุขเอ็ดไปเนาะแม่ค้านี่ เราขายผักแล้วนั่งสบายสบาย ดูดน้ำไปสบายสบายห่อนๆแล้วก็ได้นี่ทั้งแม่ค้าทั้งนี้ก็ได้ เออ เออแม่ค้าแม่ค้าทั้งนี้ก็ขายขนมก็ขายเดี๋ยวสบายกันแล้วก็เบิ่งคลิปเดียวเบิ่งโทรศัพท์เบิ่ง YouTube ไปนำเนาะแม่ค้าเนาะแม่ค้าผู้สาวทั้งนี้ขายขนมนี่ ตลาดหลักสองเด้อนี่มาได้ <laughs> ผู้ใดบ่เคยมามาได้ครับอยู่เมืองท่าแขกครับ
มาเด้อมาเด้อเมืองแขกเด้อมีครบบดอาหารการกิน
เมืองท่าแขกมา อ่าบอกไป
อ๋อมีสัตว์ป่าสัตว์ดง
เออมีผู้แนวเนาะอยากได้หยังปูปลาหน้าเหนียวเห็ด
เฮ็ดนี่
เออเห็ดหอนมีเบิด
ธรรมชาติ
ผักมีสี่ใบห้าใบมีเนาะแม่นี่บ่มีเส้นมีสายก็ได้นี่อยากได้เส้นได้สายก็มานี่
นะ
เนี่ยตะกร้าแล้วนี่เราสิจัดให้ <laughs> แคบหมูก็ได้เนาะ
นะ
อ่ะ บรรยากาศตลาดหลักสองครับผู้ใดมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็เข้ามาแวะชมเบิ่งมาเลือกซื้อเลือกหาสินค้าได้นะครับนี่ครับทั้งนี้แม่ค้าทั้งนี้ขายน้องผู้สาวเนี่ยเนาะ น้องหยังนี่
ไก่ย่อ
น้องหยัง
ไก่ย่อ
น้องหยังเจ้าน่ะซื้อหยัง
เวียงสวรรค์
เวียงสวรรค์
เลย
ปาดคนผู้จบผู้งามซื้อกับมวลบันเวียงสวรรค์เด้อ เอฟ ซี ไทยเด้อเบิ่งเลยเด้อผู้ใดอยากเห็นเล่าให้มาตลาดหลักสองเมืองท่าแขกนี่เสียนแล้วขายขนมอยู่นี่ขนมยังเกาะจะว่าว่าหัน
ไก่ย่อ
ไข่ย่อ
เลย
ขนมหยังคือบ่เคยได้ยินซื้อฮะ
ย่อ
โอ้ยอหมูหมูย่อน่ะบ่
เลย
โอ้ หมูย่อหมูย่อ หมูย่ออันนี้ครับแล้วขายหมูย่อครับอยู่ตลาดหลักสองนี่มาได้ครับคนผู้จบผู้งามอยู่เนี่ยนี่ มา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 อุดหนุนเราเด้อนี่ อ่า แม่ค้าทั้งพี่กับทั้งเว้าทั้งยิ้มทั้งขายของไปพร้อมแล้วก็ได้ทั้งคุยโทรศัพท์นะ <laughs> ลูก
แม่ค้าคนงาม
แม่ค้าคนงามเจ้าเป็นลูกค้าบ่หรือขายคือกัน
ค่อยเป็นลูกค้า
เจ้าเป็นลูกค้า
Anh không ra đi, tôi bố sầu riêng anh ra mấy chờ ba giờ anh không ra.
อ๋อ ลูกค้า ก็เลือกเอารถตามสบายรถ
ช่องอย่างช่องเจ้านี่
คนล่าฝัน ชาแนล เด้อเขาจะเขา
Làm cân sang đi, tôi vừa bán vừa bố sầu
ที่เข้าไปติดตาม
จะเขาไปติดตามให้เด้อ
riêng.
โดย
จะมาจากบ้านไหนฮะ
อยู่ท่าแขกนี่แหละ
นี่ท่าแขกนี่นะตี
โดย
สู้เมื่อซื้อมักสมเมื่อสู้ลูกสู้เต่าบ่หรือเนี่ยไหน
เชื่อมือซื้อมาบุษา
อุตส่าห์เอาลูกเต่าบ่ทันมีบ่
<laughs> มีผัวแล้ว
ว่าเดี๋ยวบางผู้สาวนี่ว่ามันได้มี <laughs> เอาให้โชคให้หมานเด้อเออเอาไปบูชาก็ให้ได้บุญได้หลายเด้อ
โดยช่วงหมาคือกัน
ครับผม มาทั้งพี่ ผู้ แม่ค้าทั้งนี้ผู้สาวแน่นอนทั้งนี้แม่นบ่ <laughs> เนี่ยครับแล้วขายแตงแคตตาลูกบักแตงโม ส้ม หมากซาลี่โอ้เงาะมีครบเบิดเนาะ นี่ เอาให้ขายดีๆแล้วไม่ขายเด้อให้โชคให้หมานครับ เอาไปเบิ่งทางนี้บัดนี้ อ่าทางนี้บรรยากาศทางนี้แม่ค้ากำลังตำอยู่ตำปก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 อยู่แม่ค้าผู้สาวความเหนียวแล้วก็ยิ้มงามแบบนี้เห็นอยู่บ่ลูกสาวบ่
โดย
ห้วย
ซาร่า
แม่ก็ลูกสาวก็คือบวกลื่นกันเพราะกระดอก
ขอบใจ
<laughs> งามได้แม่ตาสุขนะนี่ลูกสาวลาแสดงว่ามีลูกสาวหลายคนนี่นี่แม่นบ่
สอง
สองอีกคนนึงอยู่ไสซั่น ขายอยู่คนนี้
ไปเหตุการณ์
เหตุการณ์แล้วอันนี้ลูกลาบ่โอ้นี่ครับเราได้ลูกสาวผู้งามคือแม่ได้อเด้อตำบักหุ่งขายพร้อม หอมหอมปลาแดกแล้วเอ้าตำโซ่ให้เบิ่งแหน่ อยากเบิ่งฝีมือแล้วตำนี่ครับ น้องหยังล่ะคือ
คือตาดำ
คือตาดำ อ่าสาวตาดำเด้อครับเด้อตาคนผู้ขาวผู้งามจะได้เล่าเด้อ นะครับ เอ้าเบิ่งแล้วตำบักหุ่งกัน นี่ ตรงนี้ไอ้ <laughs> อิหยังก็สุกี้พร้อมบ่ ทางนี้ขายหยังทางนี้ทางนี้ขายหยัง <laughs> ขายหลายอันหลายอย่างเนาะทางนี้ก็ได้บักไม้เนาะแม่เนาะ
แม่
บักเบงดอกไม้บูชาเนาะ วันนี้วันศีลบ่แม่ค่ะ
แม่นมื้อนี้สิบสองค่ำ
มึง อ้าวสิบสองคำคือสิว่าวันศีล
ตีมเครื่องค่ะ
<laughs> นี่แม่ค้าขนมเบงต้องมาทางนี้เนาะแม่ค้า
แม่ค้าลงวันศิล
ลงบ่
โดย
วันศีลนี่ดีบ่หรือบ่แม่น
แม่นมื้อนี้สิบสาม เบิร์ดสิบสี่
สิบสาม มื้ออื่นสิบสี่เด้อ
โดย
เออก็วางแค่นั้นแล้วว่าสิบสองคือสิวันศีลซะดอก นี่ครับขนมเบงเตรียมไปบูชา อ้าวนี่ครับมาได้ครับบรรยากาศ อยู่ตลาดหลักสองเมืองท่าแขก บ่ได้เข้ามารีวิวโดนละครับเอา มาเก็บภาพให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งอีก เนี่ยค่ะเราคือตั้งขายสำบายแต่ทั้งทั้งเบิ่งโทรศัพท์ทั้ง <laughs> นั่งเทิง ใส่พัดลมอย่างดีแล้วก็ได้พี่นะขายอย่างแนมเนี่ยมีไอ้สีมักตัวนี้มันมี
มีแล้วกันมังนัด
มักนัดพุ่น
ไก่
มักนัดพร้อมพุ่นขนม มีร้านละอย่าง อาหารการเกษตรต้องมาทางนี้เนาะแม่ค้าบักแตง
สิบสามน้ำส่งลูกสองห้าไหม
นั่นเอาแม่ผู้สาวแล้วลดให้เราเอาแม่ เอาแม่นั่นแล้วลดให้ฮักนี่ล่ะ บักแตงโลละสิบ สิบสามบาท
สิบสาม
สิบสามพันสองสองโลสองห้าพันเนาะ
โลสองห้า
นั่นแล้วลดให้ ลดให้พันหนึ่งบ่ อ่าไปเลยไปเลยรถด่วน นี่ครับ เลือกเอาหน่วยงามคือผู้ซื้อเห็นแต่เด้อ ซื้อซื้อมาบ้านใดละผู้สาว
อยู่เซลไพ่
โอ้มาเซ่บังไฟพุ่น
โดย
โอ้มาไกลอยู่ซั่น
ไก่อยู่
ผมก็มาแต่ทางพุ่นละบางหันมาแต่ทางเซ่พุ่นละ มาแต่แต่เซโน่พุ่นละผ่านมาอยู่
ไก่นะ
อืมแวะเล่นตลาดบ้านดงอยู่เออบ้านดงบ้านบ้านบึงหัวหน้า ลืม เออทางนี้แม่แล้วก็ขายบักแตงเนาะแม่เนาะ
ขายบักแตง
บักแตงอ้าว
แตงใหม่ๆเลย
แตงใหม่ๆสดๆแต่ว่าสีเก่าเนี่ยแต่ผู้ขายเนาะเออ
เข้าแต่ผู้ตะขาย
เพราะแต่ว่า
ใหม่ๆอ้อ
สินค้านี่ใหม่สดตลอดทุกวัน อ่าอันเก่าเนี่ยก็แต่ผู้ขายนี่ละผู้เก่าขายอยู่นี่
หกสิบปลาย
เออแต่ความตลาดตั้งหุ่นละ เอามาทางนี้มันยังอันนี้ไหมค่ะ โอ้ลิ้นหมูบ่
ใส่หมู
ใส่หมูลิ้นหมูโอ้เป็นตาเสียบเลยครับนี่นี่นี่เลือดหมู นี่นี่นี่มาได้ครับที่ตลาดหลักสองทางนี้กินบ่ได้แต่ว่างามประมาณเนาะ <laughs> เราเอ็ดงาม แต่ว่ากินบ่ได้ทางนี้อ่าแนวกินได้ต้องมาทางนี้ นี่ ทางพี่แนวกินได้ต้องมาทางพี่ <laughs> นี่ครับไอ้ขนมไอ้ข้าวจี้บ่เขาเอิ้นข้าวจี้นะครับเอาไป ใส่นมเนาะไป นมหวดนมแล้วก็กินได้เลยเนาะไม่ค่านั่นเลย
สิบพันก็ได้
นี่ครับ
อ๋อใช้นมก็ได้
นี่ถุงก็ได้ก่อนนี่
ไม่มืดสิบพันก็ได้อ่ะ
สิบพัน
โดยโดยสิบพัน
เอาไปนี่ครับ
ใส่เบอร์ใส่งาใส่ช็อกโกแลต
กินเลยบ่เลยได้ไดนี่
กินเลยกินเลย
เอานึกว่าเอาไปปาดแล้วใส่นมอีกว่าแม่นติ อ๋อ สิบพัน อ๋อนี่ครับ กะจีสิบพันครับเป็นตาเสียบของเราอยู่ เดี๋ยวได้ เอา <laughs> ซื้อกะจีไปลองเบิ่งกันครับนี่เพิ่นว่ากินได้เลยว่าซั่น บ่ต้องรวดบ่ต้องราดนมบ่ต้องหยังว่าซั่นรสชาติหวานนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่านี่ครับผู้เพิ่นซื้อนี่เพิ่นว่านี่เพิ่นพาลูกเพิ่นมาซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเคยซื้อไปกินแล้ว รสชาติดีเอ้าลองเหมือนกันนะครับ สิบพันกีบประมาณ สิบหกบาทไทยครับประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณสิบหกบาทครับ เอ้าโอเค ผมเอาไปลองมึงสักถุงเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเงินสิบพันข่อยคือ ตรงนี้เอ้าหาสิบพันเนี่ยไป
อ้ายบ่มีสิบพันบ่
นี่นะครับคือบรรยากาศตลาดหลักสองนะครับเมืองท่าแขกนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ